จริงเขาเคยถอนออกมาครั้งเดียวคือถอนต้นทุนเขาเอง
ค่ะ
คือเหมือนกับว่าเขาลงทุนไปแสนหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วเขาซื้อไม่หมด
อืม
เขาก็ลองถอนออกมา สองพัน ปรากฏว่าถอนได้ ตรงนี้ทำให้เขาเชื่อเลยว่า เออ มันน่าจะเป็นการลงทุนจริงๆ เพราะมันเบิกถอนได้จริง หลังจากนั้นเขาเลยเริ่มลงทุนเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขกำไรที่เห็นเนี่ยก็เป็นอยู่ในพอร์ต เป็นตัวเลขที่สร้างขึ้นมา เขายังไม่เคยได้ถอนกำไรออกมา จบที่สุดก็ผู้ใหญ่ก็ลงทุน หนึ่งแสน หนึ่งแสน แล้วก็ สองแสน จนสุดท้ายนี่รู้สึก สี่แสน กว่าบาทครับ
คำว่าเชื่อหมดใจแล้วน่ะ สี่แสน
ครับ สี่แสน กว่าบาท
แล้วจุดไหนเป็นจุดที่รู้สึกว่า เอ๊ะ แล้ว แปลก
ก็พอผู้เสียหายมีกำไรปุ๊บต้องการจะถอน
ๆค่ะ
คราวนี้ต้องถอน ต้องการจะถอนทั้งทุนทั้งกำไร
อืม
ตัวคนร้ายเนี่ยก็ชะลอการถอน โดยอ้างว่าผู้เสียหายเนี่ยจะต้องจ่ายค่าคอม ซึ่งเป็น อ่า ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยให้กับทีมวิเคราะห์
อืม
ยอดเงินเนี่ยก็ประมาณ แปดแสน กว่าบาท ผู้เสียหายก็ท้วงไปว่า เอาคุณ คุณก็หักไปจากกำไรผมสิ ใช่ไหมครับ คุณก็หักไปจากกำไรเลย เอ่อ ทางคอ เอ่อ ทางคนร้ายเนี่ยก็บอกว่ามันหักไม่ได้ คือเงินมันคนละส่วนกัน ผู้เสียหายต้องเป็นคนโอนเพิ่มเข้าไป
จะให้เติมเพิ่ม
ใช่ครับ พอเขา พอมีเงื่อนไขปุ๊บเนี่ย เขาก็เริ่มไม่เชื่อ ก็ยังดีที่เขายัง ยังเอ๊ะ ยังไหวตัวทันไม่โอนเพิ่มไป ใน ในครั้งแรกที่เขาโดน เอ่อ ให้โอนค่าคอมมิชชั่นเนี่ย เขาก็ เขาก็เชื่อเลยว่าเขาน่าจะถูกหลอก